ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ วันนี้ผมจะมาบอก วิธีการปลูกมะละกอนะครับเนาะ ปลูกระยะเท่าใดเนาะครับเนาะก็แล้วแต่ผู้มักครับ ระยะที่ผมปลูกนะครับเนาะเป็น มะละกอตำครับบ่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์แขกดำหรือแขกนวลนะครับเนาะหรือพันธุ์หยังสักอย่างนี่ครับ ระยะที่ผมปลูกนะครับเนาะความห่าง ระหว่างต้นครับนี่ครับ2 เมตรนะครับเนาะ ห่างกัน2 เมตรภาพจะสั้นๆเนี่ยครับเนาะบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นครับ นี่ครับ ส่วนร่องนะครับเนาะ ส่วนร่องกับความกว้างก็อยู่ประมาณ3 เมตรครับผมจะปลูกกลางร่องเลยนะครับเนาะ ระหว่างความห่างของร่องครับ จากต้นที่ปลูกนะครับเนาะ จากต้นที่ปลูกครับมาอีกต้นหนึ่งฝั่งนี่ก็3 เมตรครับ นี่ครับ ความห่างระยะ3 เมตรนะครับเนาะ แต่ระหว่างต้นนี่ครับ ต้นไปหาต้นนี่นะครับเนาะผมปลูกแค่2 เมตรครับ ถ้าเป็นบักฮุงฮอลแลนด์นะครับเนาะหรือบักฮุงฮาวายบักฮุงกินสุกนะครับเนาะ บางคนก็จะปลูกระยะห่างครับประมาณ2 เมตร 50ครับหรือ3 เมตรนะครับเนาะก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ปลูก แต่ส่วนมากระหว่างกลางร่องครับ ตัวนี้ปลูก3 เมตรนะครับเนาะระหว่างความห่างจากต้นนี่ครับ ไปหาอีกต้นหนึ่งครับ3 เมตรครับ นี่ครับ ระหว่างความห่างของต้นนี่ครับ2 เมตร ความห่างของร่องนี่3 เมตรนะครับเนาะ ความกว้างของร่องที่ยกนะครับ ก็ประมาณ3 เมตรครับ นี่ครับ มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะบางเทื่อพื้นที่นะครับเนาะ พื้นที่ที่แดดส่องนะครับเนาะเฉียงกับพระอาทิตย์เนาะครับเนาะก็ต้องเบิ่งว่า เราจะปลูกไปไร่ใดนะครับเนาะน้ำไหลไปทางใดเนาะครับเนาะ เพื่อว่าจะเวลามะละกอมันใหญ่ขึ้นแล้วนี่มันจะได้เป็นฮ่มมันจะบังกันบ่นะครับเนาะ ต้องเบิ่งครับว่ามันจะได้รับแสง เต็มที่บ่นะครับเนาะบางเทื่อหึมเกินไปบักฮุ่งก็ยืดก็อัวก็ยาวนะครับเนาะ เป็นหน่วยเป็นดอกก็จะบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเนาะ แม่นแท้บักฮุ่งกินสุกเนาะครับเนาะถ้าปลูกที่หลายก็ เป็นต้นยืดต้นอัวเนาะครับเนาะก็บักฮุ่งกินสุกก็ต้องปลูกห่างแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ หม้องนี้ลงผาน3แล้วนะครับเนาะก็ลงผาน7ครับจะร่องบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่เพิ่งปลูกแล้วนะครับเนาะเป็นทดลองปลูกครับเพราะว่าดินมันเป็นดินเหนียวๆนะครับเนาะถึงน้ำแล้วนี่จะถ้าใส่รองเท้ามานี่ติดรองเท้าเลยครับย่างบ่ได้เลยครับใส่เกิบบูทมาครับเนาะ ก็เพิ่งปลูกแล้วไปเมื่อกี้นะครับเนาะนี่ครับ ระยะของการปลูกนะครับเนาะ บางคนก็ แล้วแต่มักคือว่านะครับ ระยะการปลูกนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกแล้วครับ ครับ การปลูกก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็แล้วแต่ผู้มักคือว่านะครับเนาะ 2 เมตร 2 เมตร 50 หรือ 2 คูณ 3 นะครับเนาะ ก็แล้วแต่ผู้มักครับ ก็ต้องเบิ่งพื้นที่คือกันนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ติดตามผลงานของช่องโปแลนด์พาเลาะนำนี้นะครับ ขอบคุณครับ